เช็ควันหยุดยาวธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย รัฐบาลเขาได้มีการกำหนดวันหยุดนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวๆเนี่ย ต่อเนื่องมีวันไหนกันบ้างนะครับ เราลงมาเช็คกันดูนะครับ เพื่อที่จะวางแผนในการเดินทางหรือการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้นะครับ ก็เป็น วันพ่อแห่งชาตินะครับ เป็นการหยุดต่อเนื่อง สามถึงห้า นะครับ แล้วก็วันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญนะครับ และวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นวันหยุดยาวอีกช่วงหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเดือนวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนี่ย รัฐบาลเขาประกาศให้เป็นวันหยุดราชการกรณีพิเศษและชดเชยปีใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหยุดยาวก็มีอยู่หลายช่วงด้วยกันนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคม เราจะได้วางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวกันนะครับ